2,000 กิโลเลยนะเว้ย ไม่เหนื่อยก็โคตรแปลก ที่กูกังวลก็คือยางท่ออินเตอร์แม่งเคยแตก เหยียบได้แค่40 60อย่างเงี้ย แม่งโคตรลำบาก แค่แก้ไปเฉพาะหน้าเฉยๆ และนี่วิ่ง 2,000 กิโล กูก็หวังว่ามันจะไหวนะ
ทริปเนี้ยไม่เคยไปเลยสักที่
9 ชั่วโมง 600 กว่าโล ไม่ซีเรียสนะ ห่วงอย่างเดียว กลัวหลับใน ไม่กล้าให้เพื่อนมาเปลี่ยนขับด้วย ไม่เคยนั่งรถด้วยกันมาก่อน แต่พอถึงที่แม่งหายเหนื่อยเลยว่ะ มันได้พักอะ มันได้เดินทางไปเจออะไรหลายอย่าง บางคนก็มองว่าขับรถไกล เสียเวลากับการเดินทาง แต่มันเหมือนได้ไปเจออะไรใหม่ๆ เยอะแยะไปหมด ความแปลก ความสวยงาม ธรรมชาติ ความท้าทายที่ไม่เคยเจออะ มันได้พักจริงๆนะ มันเหมือนได้เติมพลังอย่างที่เขาว่าแหละ มันเจอสิ่งพวกนี้แล้วมันรู้สึกหายเหนื่อย หายเหนื่อยมาก <laughs> ไอ้เพื่อนที่มาด้วยก็ไม่รู้ว่าบ้าเหมือนกันหรือเปล่า ยอมนั่งรถมาด้วย 2,000 กิโล ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่ มันเจอครั้งนี้อาจจะเข็ดไปเลยก็ได้ มันน่าจะเป็นความคะนองของวัยรุ่นหรอมั้ง ในการอยากเที่ยว อยากไปเจออะไรที่มันแปลกตา มันก็คุ้มด้วยนะ 3 กิโล ใช้เวลาเดินประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ถึง 2 ชั่วโมง ทางมันชันมากนะ คือถ้าร่างกายไม่พร้อมเนี่ย ก็น่าจะมี ต้องเดินประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะไปกลับ ไม่มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำไม่มี คือต้องพร้อมอ่ะ คือถ้าปวดจริงๆเนี่ยก็เขาก็จะมี ห้องน้ำธรรมชาติให้เข้าได้เลย แผนมันก็ไม่ได้สมบูรณ์อ่ะ มัน สักแต่ว่าจะไป ไอ้คนขับก็ คิดอย่างเดียวว่า กูทำได้ กูขับได้ ก็จะไปอย่างเดียว ไม่ได้วางแผนไว้ ให้มันเพอร์เฟกต์ เดินทางอยู่บนรถซะส่วนใหญ่ มีความรั้นด้วย ตอนแรก ที่พัก เขา แนะให้เลี่ยงเส้นทางประตูสู่ภูชี้ฟ้า ถนนหมายเลข 4018 อ่ะ แต่ว่า ความเป็นวัยรุ่นเหรอมั้ง มัน คงจะท้าทายอ่ะ สะกิดอะไรสักอย่าง ก็เลยรั้น แล้วก็เข้าไป สรุปคือ ทางแม่งอย่างหิน อย่างที่เขาว่าจริงๆ แนะนำให้ควรเลี่ยงหากไม่มีประสบการณ์ การขับรถทางชัน สุดยอดจริงๆ ถนนเส้นนี้ มันจะเป็นโค้งเหมือน โค้งตัว M บ้าง โค้ง W บ้าง โค้งตัว U บ้าง แล้วก็ ขึ้นมันก็จะขึ้นเหมือน งูเห่าชูคอ มันชันมากเลยนะ เข้าใจเลยที่เขาบอกให้เลี่ยงเส้นทางนี้อ่ะ ในวิดีโอมันดู smooth มากเลยนะ มันเหมือนจะไม่ชันนะ แต่ว่า ของจริงชันมาก ที่ดอยผาตั้งนี่ ประทับใจที่สุดละ มัน ได้ครบเลยนะ ที่พักก็โอเค จุดชมวิวก็อยู่ใกล้ที่พักด้วย มันก็ จะว่า perfect ก็ได้นะ มัน perfect ไปหมดอะ อากาศที่นั่น เย็นกำลังดีนะ ไม่หนาวเกินไป มีลมอ่อนๆกลางๆ ดีมากเลย มันกำลังดีสำหรับ การไปเที่ยวเลยนะ จริงๆตอนมาถึง รีสอร์ท ก็จอดรถข้างบนได้นะ แต่คือว่าด้วยเรามี อุปกรณ์ทำอาหารปิ้งย่างอ่ะ เราก็เลยเอารถ ลงมาข้างล่าง จอดข้างล่าง ก็ ชันพอสมควรนะ <laughs> ไม่คิดเหมือนกันว่าจะชันขนาดนี้ พื้นมันลื่น มันน้ำค้างมันลง แล้ว ตอนจะขึ้นเนิน ที่จะออกจากที่พักเนี่ย ล้อมันฟรี ก็เลย เสียว ตกใจด้วย ตอนขึ้นดอยผาตั้งก็ 6 โมงกว่าแล้ว 6 โมงครึ่ง มันไม่ทันแสงแรกอ่ะ เสียดายเหมือนกันนะ ถ้าไป ไวกว่านี้ ได้เจอแสงแรกคงจะดี ทางขึ้นจุดชมวิวไปดอยผาตั้งเนี่ย ไม่ได้ยากมากนะ แล้วก็จุดชมวิวบนดอยผาตั้งเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 โซน โซนที่อยู่ใกล้ ที่พักเนี่ย เป็นจุดชมวิว 102 103 ซึ่งโซนนี้เดินขึ้นได้เลย อีกโซนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า จะเป็นโซน 104 ที่สามารถมองเห็นฝั่ง ไทยลาวได้ ทางไปยอดดอยผาตั้ง เดินประมาณ 1 กิโลนะ ไปกลับก็ประมาณ 2 กิโล ทางเขาไม่ได้ชันเหมือนดอยอินทนนท์น่ะ แต่มันจะมีชันอยู่ช่วงท้าย แต่พอขึ้นไปแล้วก็ หายเหนื่อยแน่นอน คือที่ชอบดอยเนี้ยเป็นพิเศษอะ วิวมัน 180 องศา 180 องศาจริงๆอะ คือ ด้วยน่าจะด้วยไปถูกจังหวะด้วยมั้ง พอดีเลย ทะเลหมอกมันกว้างมาก คือมันเป็นทะเลคือสิ่งที่อยากเห็นน่ะ คือมันก็ได้เห็น ที่ดอยเนี้ย เห็นแค่นี้ก็ รู้สึกดีละ เสียดายเหมือนกันนะ ไม่ได้ไปจุดชมวิว 104 คือมันต้องเลือกเอา แบบ เหมือนว่าแสงแรกอ่ะ เหมือนที่ใดที่หนึ่งอ่ะ เพราะว่า ถ้าไปดูจุดดีเช้าแล้ว ถ้าจะไปดูอีกจุดหนึ่งสายอ่ะ มัน คงจะสวยกันคนละแบบอ่ะ ก็เลย ตัดสินใจเลือกแบบนี้ไป มื้อเช้าอ่ะไม่พิเศษนะ แต่ว่าเป็นการกินมื้อเช้าที่ วิวพิเศษมาก มัน คงจะแบบ หาคนส่วนน้อยที่จะมากิน ในจุดจุดนี้ คงจะ หายาก จากเชียงรายไปน่านเนี่ย ระยะเวลา ประมาณ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงกว่า ระยะทางเนี่ย 200 กิโลถึง 300 กิโลเนี่ยแหละ แต่ใช้เวลาเดินทาง ถึง 6 ชั่วโมงอ่ะ ซึ่ง ทางมัน ยากคดเคี้ยวมาก ทางนี้แหละคือ ทำให้กูรู้สึกเบื่อมากเลยตอนขับรถ บวกกับอาการเริ่มล้าแล้วมั้ง ขับรถมานานแล้วอ่ะ ก็ตั้งแต่ อยุธยาเชียงใหม่ก็9 ชั่วโมงแล้ว เชียงใหม่เชียงรายก็6 ชั่วโมงแล้ว และนี่ก็ต่ออีก6 ชั่วโมงอ่ะ น่าจะเริ่มล้าแล้วล่ะ ดินแดงทั้งเส้น 6 กิโล ทางก็ขึ้นยากแล้วนะ เจอหลุมเจอบ่ออีก มีตกหลุมด้วย ตกใจไปทีนึง ถ้าทางขึ้นแบบเนี้ย แล้วเป็นดินแดงอ่ะ ตอนหน้าฝนน่ะ น่าจะขึ้นลำบากมากเลยนะ แล้วก็นั่นแหละ ไปเจอรถน้ำอีก มาปะกันเวลาเดียวกันพอดีเลย สุดยอดจริงๆเลย จังหวัดสุดท้าย ตอนขึ้นมาถึงบ้านเปียงซ้อเนี่ย คือ ทุกคนน่าจะเหนื่อย อยากจะพักกันหมดแล้ว แล้วก็เตรียมตัวกลับไป สู่ชีวิตการทำงานพรุ่งนี้ต่อ ดูดิ เจอแบบนี้ไปก็หายเหนื่อยแล้ววะ บรรยากาศ ที่ น่านบ้านเปียงซ้อเนี่ย เหมือนว่าเราได้ไปอยู่ บนดอยจริงๆเลยนะ มัน แบบว่า ด้วยสภาพแวดล้อมบนนั้นน่ะคือ มันเหมือนว่า เหมือนเราได้ไปอยู่ ต่างจังหวัดในแถบชนบทจริงๆอยู่บนดอยจริงๆเจอกับอากาศหนาวจริงๆได้เจอความลำบากในการขึ้น แล้วก็ลง นะก็ บางครั้งก็คิดเหมือนกันนะว่าพวกเขาก็ใช้ชีวิต กันแบบเนี้ย คือมันก็ไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะ จะขึ้นดอยทีลงดอยทีก็โอ้โห แต่ที่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยคือ คนบนดอยทำกับข้าวอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆอ่ะ ไอ้พวกที่เป็น อะไรง่ายๆอย่างพวก ผัดกะเพรา อย่างอาหารพื้นเมืองอย่าง ข้าวซอยอย่างน้ำพริกอ่อง อย่างลาบอ่ะที่เป็น ลาบเหมือนลาบอีสานอ่ะแต่ว่า รสชาติมันจะไม่ใช่ลาบอีสานอ่ะ มันจะเป็นเหมือนลาบที่ไม่ได้ใส่ มะนาวอ่ะมันไม่มีความเป็นยำอยู่ในนั้นอ่ะ ซึ่งมันก็แปลกดีนะ แปลกดี ที่แปลกกว่านั้นคือ เพื่อนร่วมทางที่ไปด้วย สองคนน่ะ มันไม่ยอมกินข้าวซอยเว้ย ไม่รู้ทำไม อากาศที่เจอวันนั้น คือเหมือนอยู่ภูเรือเลย ลมเขาแรงมากเลย ส่วนเรื่องความเย็นอ่ะ มันไม่หนาว เท่า2จังหวัดที่ผ่านมา แต่ว่าบวกกับลมไปด้วยอ่ะ มันก็เลย ทำให้เราเย็นด้วยหนาวด้วยเลย ก่อนกลับ มีเราจะพลาด กาแฟแก้วสุดท้าย ของวัน จะเดินทางจากน่าน กลับสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระยะทาง ถ้าจำไม่ผิด 720 กว่ากิโล ก็ ใช้เวลาประมาณ 11 ชั่วโมง เราก็จะแวะ ถนนโค้งเลข3เป็นจุดสุดท้าย ถนนโค้งเลข3เนี่ย ที่จอดรถเขามีจำกัด ถ้ามาจากทาง น่านเนี่ย ที่จะกลับภาคกลาง เราต้องหาที่จอดรถทางขวามือ ก็ ถ้ามาช่วงคนเยอะนี่ <laughs> มีโอกาสไม่ได้จอดสูง แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าหากคนมันเยอะจริงๆอ่ะ เขาอาจจะ ก็จอดตามไหล่ทางเอาละมั้ง วิวถ่ายรูปก็ต้อง แย่งกันเหมือนกันนะ อยากจะ ได้จุดสวยๆ แย่งกันต่อคิวกัน มันก็เป็นแบบนี้แหละ